Dagwanoenyent หัวยักษ์บินได้ Dagwanoenyent หรือหัวยักษ์บินได้ ชื่อของมันแปลว่าลมบ้าหมู มันเป็นปีศาจในความเชื่อของชาวอเมริกา ที่กินเนื้อคนและสร้างภัยพิบัติแก่ชุมชนต่างๆ ตัวของมันเกิดจากวิญญาณที่สาปแช่งให้หิวโหยไปตลอดกาล มันเป็นปีศาจที่ไม่มีลำตัวหรือแขนขา รูปลักษณ์เหมือนศีรษะขนาดใหญ่บินได้ ซึ่งมีความสูงมากกว่า 2 เมตร มีผมสีเข้มยาวมาก ดวงตาโปนเหมือนจะถลนออกจากเบ้า ปากเต็มไปด้วยเขี้ยวเล็กๆที่แหลมคม มีกรงเล็บเหมือนนก และมีปีกเหมือนปีกนกยื่นออกมาจากข้างแก้ม หนังของมันทั้งเหนียวและแข็ง จนอาวุธต่างๆไม่สามารถเจาะเข้าไปได้ บางตำนานก็บอกว่าปีกนั้นเหมือนปีกค้างคาวมากกว่า การปรากฏตัวของมันจะก่อให้เกิดพายุที่รุนแรงตามที่มาของชื่อ